พี่ซุปเขาบอกอะไรนายฮ้อย
นางฮ้อยนางฮ้อย
นางฮ้อยเหรอเขาเป็นนางฮ้อย
ค่ะ ค่ะ
เคยได้ยินแต่นายฮ้อย
นายฮ้อยสิเป็นผู้ชายค่ะ แต่อันนี้นางฮ้อยอันเป็นแม่ยิ่งค่ะนี่หนูหัวแต่แต่งตั้งเจ้าของเองค่ะ
อ๋อเหรอแล้วอยากเปลี่ยนชื่อไหมอยากหรืออยากใช้ปกป้องไปอย่างนี้ตลอดลูก
อยากเปลี่ยนเป็นโอปอค่ะ มันจังเขากับหน้าตาตาหักตาหักหวานๆของหนูค่ะ
เอ้
<laughs>
ย
เราอย่างนั้นเราเปลี่ยนตอนนี้เลยไหม
รักโอปอ
เราให้เขาชื่อโอปอวันนี้เราเรียกเขาโอปออะไรไหม
โอปอเลย
ค่ะ
ได้ไหมได้ไหมวันนี้เรียกโอปอได้ไหมลูก
นะ
ได้ค่ะ
โอเค
เอาละ
โอปอนะน้องโอปอโอเค
โอ้โห
ก่อนอื่นพี่ถามโอปออย่างหนึ่งที่บ้านว่ายังไงบ้าง
แรกๆพ่อก็อยากให้หนูไปเป็นทหารแล้วก็ไปเป็นนักมวยค่ะ แต่หนูก็เว้าเหตุผลให้เพิ่นฟังเพิ่นก็ลดความคิดนี้ลงค่ะ
เหรอหนูว่าไงลูกหนูบอกว่าไงเขาถึงลด
ก็บอกว่าพ่อหนูบ่ได้มักเส้นทางนี้หนูมาเป็นจั่งซี้แล้วให้หนูเป็นสาพ่อก็เลยบอกว่าเป็นน่ะเป็นได้แค่ต้องเรียนหนังสือเก่งๆแล้วเป็นคนดีค่ะ
โอ
โอ้โหคุณพ่อน่ารักมากเลย
้ ปรบมือให้คุณพ่อปรบมือให้คุณพ่อนี่คือคุณพ่อยุคใหม่
คือข้อที่หนึ่งคือคุณพ่อเนี่ยเป็นห่วงนั่นแหละตอนแรกถูกไหม
ค่ะ
แล้วความเจ๋งกว่านั้นก็คือเราอะใช้เหตุผลในการคุยกับคุณพ่อ
ใช่
ค่ะ
ด้วยความเข้าใจไม่ได้ใช้อารมณ์พอเราใช้เหตุผลเราพ่อเขาก็เห็นในตัวหนูเลยว่าเด็กคนนี้มันเชื่อถือได้
ครับ
เขาก็เลย ให้ความน่าเชื่อให้ความเชื่อถือกับเรา
จริง
โอ้เจ๋งมากเลยลูก
ค่ะ
แล้วไม่อยากเป็นนักมวยอะฮะ
โอปอ
บ่ค่ะ
เอ้าทำไมอ่ะกลัวเจ็บเหรอ
แม่นค่ะ
อ๋อฮะ
<laughs>